วันนี้จะเป็นการ warm up ของผู้รักษาประตู เราจะเน้นการทำงานของเท้า footwork การทำงานเท้าของผู้รักษาประตู แล้วก็จัดท่าวิ่ง coordination ให้เด็กนะครับเป็นโปรแกรมที่
เสร็จแล้วไม่หิว
แล้วแต่โค้ชจะมีไอเดียแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูมีการ footwork forward backward ด้านหลัง การทำงานของเท้า step footwork เอาไปใช้ ในการฝึก base เทคนิคของผู้รักษาประตูทั่วไป เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ครับ ละ เอาเริ่มหนึ่ง
ฉันยังคงก้าวไป
สอง สาม
มีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หลง
เก้า
ทางนาทีที่ความฝันนั้น
ทำ หันหน้าไปทางนู้น
พร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ทำให้ถูกทำให้ถูก สาม
มีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุด
ห้า หก แปด
ท้าย
นี้
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลปล่อนหัวใจ
มองตามมือไปด้วย 2 3
ภาวนากับความมืดมิด
5เท่าไหร่ 6 7
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
โอเค8ครั้งนับพร้อมกัน
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย